ถ้าเขียนชื่อไว้ในยางลบ แล้วใช้ยางลบหมดก้อนจะสมหวัง บุญปั้น เออ นี่บุญปั้น นายกินอะไรอ่ะ
ก็กินข้าวไงไม่เห็นเหรอ
ยางลบ นายแจกเพื่อนทุกคนเลยเหรอ เขียนชื่อด้วยเหรอ
เอ้ยผู้กันคิดว่าปูนปั้นเขาจะแจกนายคนเดียวหรือไงเขาแจกทุกคนเนาะใช่ไหมเออแจกทุกคน
เออใช่ทุกคนเลยแจกทุกคน
เออ
เออพิมพ์ไปกินขนมกัน
เออไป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 เออชอบกินนะไปเลย
ไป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 
คุณปั้นไม่ได้ชอบเราหรอกเหรอ
ขอบคุณนะสำหรับขนมอ่ะ
เออเออไม่เป็นไร
อื ม
ก็ขอบคุณเหมือนกันนะที่ช่วยฉันออกจากผู้กันนะ
อืมไม่เป็นไร
เออ คิดว่าต่อจากนี้ผู้กันคงจะไม่มายุ่งกับฉันแล้วแหละ
อืม เออแต่เรื่องอิงอ่ะฉันไม่
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการเอง
แล้วนายรู้ใช่ไหมอ่ะว่าอิงเขาชอบ
ผู้กันใช่ไหม
นายรู้ได้ไงอ่ะ
ก็เห็นอิงเขียนชื่อผู้กันในยางลบอ่ะ
อ๋อเออแล้วนี่นายจะทำไงต่อไปอ่ะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันลุยจีบอิงเอง งั้นไปแล้วนะ
เออเออเออ เออเออขอให้โชคดีแล้วกัน
เออผู้กัน เมื่อเช้าตื่นกี่โมงหรอ
6 โมงอะทำไมอะ
อ๋อ แล้ว ออกจากบ้านกี่โมงอะ
ก็7 โมง
อืมแล้วเมื่อเช้าพ่อได้มาส่งปะ เอ้า เราพูดอะไรผิดไปวะ
พูดอะไรผิดไปหาเอง
เออ
ไหนเล่าไหนเล่า
เปล่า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 ไม่มีอะไร
เอ้า
เฮ้ยเออพิมพ์เมื่อคืนอะฉันอะลบอย่างลบหมดก้อนแล้วนะ
อ๋อ ฮะ หมดก้อน ก้อนเบลเลอร์นั่นนะหมดแล้ว
ก็ใช่น่ะสิฉันอะลบยันเช้าเลย
อืมฉันนับถือใจเธอจริงๆเลย โอ้ย
แต่
เออ
เขายังไม่เห็นสนใจฉันเลยอะ ทำไมเขาต้องเย็นชาใส่ฉันหรือว่ามันไม่ได้ผลนะพิมฉันต้องทำยังไงอะแกบอกฉันมาหน่อยได้ไหมอะ
โอ้ย
โอ๊ย
อิงเอาจริงๆนะฉันว่าเรื่องยางลบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่คนเขาแต่งขึ้นมาเพื่อกักขังคนแบบเธอนั่นเอง
กักขังคนแบบฉัน หมายความว่ายังไงอะพิมพ์
เธอคิดดูนะว่าตั้งแต่เกิดมาเธอเคยใช้ยางลบจนหมดก้อนไหมเออเออนอกจากก้อนยักษ์ของเธอนั่นน่ะนะ
เออเอาจริงๆก็ ไม่เคยหมดก้อนมาก่อนเลยอะ
เฮ้ยนั่นน่ะสิไม่มีใครเคยใช้ยางลบหมดก้อนหรอกเพราะฉะนั้นคนที่แต่งเรื่องบ้าบอขึ้นมาเนี่ยเขาก็ต้องการแต่งขึ้นมาเพื่อให้คนที่มีความรักแต่ไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริงอ่ะได้ขังตัวเองอยู่ในจุดที่ตัวเองมีความสุขโดยไม่ต้องแคร์ความรู้สึกคนอื่นไง
ฮะ จริงเหรอพิมพ์
อืม ตราบใดที่เธอยังใช้ยางลบไม่หมดก้อนอ่ะเธอก็ยังมีความสุขอยู่ไงความสุขที่ได้แอบชอบใครสักคนนึงอ่ะ
พิมพ์ ตอนนี้ฉันใช้ยางลบหมดก้อนแล้ว งั้นแสดงว่าฉันต้องออกเผชิญกับความเป็นจริงเหรอ
ใช่ เธออะต้องบอกความจริงพู่กันไปเลยว่าเธอรู้สึกไงกับเขา แต่เธออะต้องยอมรับผลที่ตามมาให้ได้นะ แต่ว่าถ้าเธอกลัวไม่กล้าอยากจะกลับไปมีความสุขแบบเดิมๆ เธอก็เริ่มต้นเขียนชื่อพู่กันลงในยางลบก้อนใหม่ก็ได้นะ
ฉันควรทำไงดีอะ
เธอต้องเลือกว่าจะอยู่กับความเป็นจริงหรือจะกลับเข้าไปอยู่ในคุกเหมือนเดิม
พิมพ์ ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะบอกความจริง
แต่เธอยอมรับได้เหรอ ถ้าเกิดว่าพู่กันเขาไม่ได้ชอบเธอ
ไม่เป็นไร ฉันจะยอมรับความจริงให้ได้ การที่ชอบใครสักคนอะ ถึงฉันจะชอบเขามาก แต่มันเป็นความรู้สึกที่อึดอัด มันต้องเก็บความรู้สึกแบบเนี้ย ฉันทนต่อไปไม่ไหวอะ
อืมเธอคิดถูกแล้วแหละ
ฉันจะยอมรับสิ่งที่ตามมา
เฮ้ยอิง เธอลากเรามาหลังโรงเรียนทำไมเนี่ย
ฉันมีเรื่องจะบอกนายอะ
จะบอก แล้วทำไมต้องมาบอกหลังโรงเรียนด้วยเนี่ย
คือ เรื่องที่ฉันจะบอก เป็นความลับอะ
ฮะ ความลับ ความลับอะไรอ่ะ
คือว่า ฉัน
โอ้ยอิง มีอะไรก็บอกเร็วๆสิ
ฉันไม่รู้จะพูดยังไงอะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันต้องเริ่มยังไงอะ
เธอชอบฉันใช่ปะ
นายรู้ได้ไงอะ
เฮ้ยเรื่องนั้นน่ะฉันรู้ตั้งนานแล้ว แต่ เออ อิง คือ
นายไม่ได้ชอบฉันใช่ไหม
เธอรู้เหรอ
ฉันรู้อยู่แล้วแหละว่า นายไม่ได้ชอบฉันอะ แต่ตอนนี้ฉันโคตรสบายใจเลยรู้ปะ ฉันอึดอัดมากเลยรู้ไหม
เธอไม่โกรธฉันใช่ไหม
บ้าไม่โกรธหรอก แล้วนายมีคนที่ชอบอยู่แล้วใช่ปะ
อืมอืมอืม
ว่าแล้วเชียวเฮ้ยใครอะบอกหน่อยได้ปะ พี่หมอ
อืมไม่ใช่พิมพ์หรอก เออ
ไม่ใช่พิมพ์ แล้วจะเป็นใครอะ
เออคือฉันชอบ ปูนปั้นอ่ะ
ฮะ
เอองั้นฉันไปก่อนนะ
ปูนปั้น ที่แท้ผู้กันชอบปูนปั้นเหรอ เฮ้ย พิมพ์
โอ้ยใจเย็นๆอิง ร้องมาเลยร้องมาเลย ไม่เป็นไรร้องมาเลย
พิมพ์ผู้กันเขา
ฉันรู้ฉันรู้
พิมพ์เธอรู้เหรอผู้กันชอบปูนปั้นอะ
อืมฉันรู้สักพักหนึ่งแล้วว่า
พิมพ์ฉันควรทำยังไงดี
ไม่เป็นไรอิง อย่างน้อยอ่ะเธอก็ได้ออกจากคุกแล้วไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฉันเจ็บอ่ะ